สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SwapgamerTV Channel นะครับตอนนี้คือผม Music นะครับ เกม Alan Wake แล้วตอนนี้เรามาต่อกันจาก part ที่แล้วเอ้ย part ที่แล้วกูเก็บแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย เก็บใหม่ก็ได้วะ โอเคครับ เราจะต้องไป เอา อ๋อทางนี้ เฮ้ยนั่นมันโอ้โหสายตานี่มันสุดยอดแล้วถังพวกนี้มีไว้ทำไมครับ โอ้โหถังอย่างนี้ กระสุนแล้วก็ไฟฉายขนาดใหญ่แสดงว่าต้องใช้แน่ๆมันจะโผล่มาเมื่อไหร่ก็ได้ครับเพราะฉะนั้นเราต้องระวังตัวไว้ตลอดเวลา ผมว่ามันคงจะโผล่มาทันทีที่เราแบบ ไปกดไอ้นั่นอะเอ้ย flare flare สองด้วยโอ้โห ไม่เชื่อต้องเชื่อครับ เชื่อดิ เปิดยัง นี่ไง แล้วกูควรทำยังไงเนี่ย Did you call เก้าหนึ่งหนึ่งพอครับป้ามึงดิ เข้ามา แล้วไอ้ถังนี่มีไว้ทำไมวะ ฮึบนี่โอ้โหหลบแบบดิจิตอล อย่ามาใกล้เนี่ย part ที่แล้ว fail บ่อย part นี้มันจะ fail ไม่ได้หรอฮะ และ <laughs> เจอรังสีแกมมาพลังงานความถี่ โอ้แม่งเซ็งอ่ะมึงจะมาทำไมบ่อยวะเนี่ย เกมนี้นี่มันซับซ้อนและลึกลับจริงๆเนี่ย checkpoint แล้ว ข้างในบ้านต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆฮะ เฮ้ย นั่นไงโอ้ เฮ้ย มึงเร็วเหรอมึงรีบเหรอ มึงรีบเหรอฮะ เอ้ยโหมันวิ่งมาชนอย่างเงี้ยเหรอ ได้ดิมึงรีบเหรอ เออ กี่นัดมึงถึงจะตายเนี่ย ข้างในเหรอแสดงว่าตรงนี้ต้องไปตรงนี้ก่อนหรือเปล่า ประตูนี้ก็เปิดไม่ได้ เมื่อกี้ถูกแล้วสินะ โอ้โห มีการมาแอบหลังกล่องครับ ถ้ามึงอดใจแอบอีกนิดนี่มึงกูก็เสร็จมึงแล้วนะ In light you can hurt them โอ้โห ในแสงนะครับ เราสามารถทำ ทำให้พวกมันเจ็บได้นะฮะ ถ้ามีแสงอย่างนี้แสดงว่า ไอ้สีเหี้ยเหลืองๆนี่มาแสดงว่ามันต้องมีของดิ อย่าบอกนะว่าแล้วมันอยู่ตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ ประตูนี่ก็เปิดไม่ได้ ในในกล่องนี่เปล่าวะ หาไม่เจอข้างบนวะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โอ้โห นี่มันคลังแสงนี่หว่า คลังแสงจริงครับ หมดแล้วเหรอ มีแค่นี้อะเปิดทีวีก่อน เพิ่มความหลอน <laughs> SwapGamer อะ
We take the facts of our existence for granted,
อืม
unaware that they are merely thin veneer of desperate self-delusion
ตอนนี้เราต้องตามหายานพาหนะฮะแต่ตอนนี้ก็ยังตามหาไม่เจอแล้วไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
covering a vast cosmos of madness and horror.
มานูสคริปต์ ยึดแค่หน้าแรกเต็มแล้วนะฮะ
The darkness surged towards me,
อื มเดี๋ยวเดี๋ยวชื่อ ชื่อชื่อชื่อแผนว่าอะไรนะ
sucking every
เวกถูกโจมตีด้วย
The darkness surged towards me, sucking everything I was.
Dark Presence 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 นี่คือ อะไรวะ พลังความมืด เป็น วอลเดอมอร์เปล่า
The stars are bright
พวกนี้นี่มัน
in night's
เออใช่ โอ้โห รู้ได้ไงวะเนี่ย มึงมากับวอลเดอมอร์ใช่ไหมโอ้โห บันไดขาด พลังงานความถี่มา กูว่าตรงนี้ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆฮะ <laughs> เพื่อตัวอะไรมา โอ้โห เป็นบอสหรือเปล่าวะเนี่ย กูจะสู้มันยังไงอ่ะ จะสู้ จะสู้ยังไงอ่ะ จะสู้ยังไงล่ะทีนี้ เพื่อ เฮ้ย เฮ้ย ข้างหลังเหรอ ตลบหลังเหรอ เฮ้ย ไอตัวเฮียเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เราจะไป ฆ่ามันยังไงวะเนี่ย ต้อง เออ จงออกไปพลังความมืดจงออกไปด้วยไฟฉายแห่ง ด้วยไฟฉายแห่งหมอผีโอ้ยเอือโดนชน โอ้ไม่ได้มีไม่ได้มีตัวเดียวเอ้ย เอือตาย <laughs> โอ้แม่งโหดจังวะ โอ้แล้วมึงอย่างนี้นี่ใครจะไปสู้ได้วะเนี่ย โอเคครับถ้าเราเข้าไปตรงกลางนี่เราจะเจอมันทันที โอ้แม่งแถวนี้ผีเถื่อน <laughs> ผีเถื่อนสัตว์อะโอ้โห ขนาดรถมึงยังสิงได้เหรอโอ้กูต้องใช้หมอที่ไหนเนี่ยมาฆ่ามึงดีเนี่ยไฟฉายที่หมอให้มาก็เสื่อมแล้วเนี่ย เนี่ยฮะมาแล้ว หรือว่านกวะ เกี่ยวป่ะไม่น่าเกี่ยวมั้ง เนี่ยตรงนี้มันบังได้ เอาบังไม่ได้ชิบหาย เอาไปแดก เฮ้ย เก็บทีละตัวก่อน เอื้อโอ้นี่ขนาดกูหลบมาแล้วมึงยังรู้ทางเหรอ ไอ้เหี้ย มึงเอาไป เฮ้ย อืม กูจ่อมึงเรื่อยๆเนี่ย เฮ้ย อุ้ยโอ้โห อย่างนี้เหรอ เมื่อไหร่มึงจะเมื่อไหร่มึงจะหมดเนี่ย เออโอ้โห กูเสียถ่านไปกี่ก้อนแล้วเนี่ย <laughs> โอ้แทนที่มึงจะหายไปแล้วให้มึงเป็นยานพาหนะให้กูนะกูจะได้จบเคสสักที อืม โอ้โหเสียเวลามากฮะ แถมเฟลไปอีกหนึ่งที เซ็งเบย เซ็งอ่ะเสียเสียถ่านเป็นหลายก้อนแล้วเนี่ยเซ็งเลยอ่ะถ่านสำคัญกับชีวิตมากนะทำไมทำอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ เออ <laughs> มึงเอาหัวไปจุ่มไปตรงนั้นปะ โอเค อ้อ โอ้แต่ถ้าไม่ใช่ไฟฉายอันใหญ่นี่ก็คงสู้ไม่ได้หรอฮะ มันสำคัญมากนะเนี่ย ดูดิมีถ่านยี่สิบก้อนแล้วเนี่ย โอเค ไปต่อดีกว่า เฮ้ย แถวนี้มีขวด ทอฟฟี่เทอมงโทมอหรืออะไรเปล่า ไม่น่าจะมีนะฮะ โอ้ แม่งผีเถื่อน สงสัยไฟฉายอาคมจะปราบผีพวกนี้ไม่ได้ครับ มันเป็นเงาที่เถื่อนมาก ไปไหนก่อน ขวาร้ายซ้าย เข้า checkpoint เลย โอ้โห <laughs> กูตัดจบแล้วได้ป่ะเนี่ย แม่ง เฮี้ยนสัตว์อะ เฮ้ย ตรงนั้นก็มีอีก ทำไม checkpoint มันเยอะจังวะ กูเข้ากูก็ checkpoint อีกอะดินี่ เอาไม่ใช่ อ๋อนี่ ยาพาหนะ โอ้โห ได้แล้ว <laughs> โอ้ย ไม่น่ารีบขึ้นเลย กูยังไม่ได้สำรวจอะไรเลย
I had never been this glad to see the sunrise.
อื ม
I had a couple of hours to get to the coal mine.
โอเคอะ สงสัยจะจบแล้วมั้งเนี่ย จบยัง จบเถอะ กูเซ็งอะเนี่ย มึง มึงนานเกินเนี่ย
The coal mine wasn't far now.
ตอนนี้มาจอด ที่ไหนวะเนี่ยโคไมล์ อะไรวะ มันไม่ไกลจากที่นี่มากหรอกนะ สำหรับตอนนี้ไม่ไกลมากเท่าไหร่หรือเปล่าวะ กูแปลผิด เออ
Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give him any other choice.
เราต้อง ไปที่โคไมล์ครับ
The drowning man were clutching a straw.
แต่ตอนนี้นี่ คุณก็รู้ครับว่าอารันเป็นคนยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นอารันจะยังไม่ไปที่โคไมล์ แถวนี้มันต้องมีขวดคอฟฟงคอฟฟี่อะไรตกหรือให้เราเก็บแน่ๆฮะ แล้วทำไม frame rate มันลื่นอย่างงี้ โอ้โห โอ้โห โอเค frame rate ลื่น ทำไมกันน่ะ ทำไมต้องให้ frame rate ลื่นกัน เพราะอะไรอ่ะ
Even during daytime, I was being stalked.
เฮ้ย
The bridge must have collapsed only moments after I had crossed it.
โอ้ มึงยังจะมาหาข้อ อ้างอยู่เนาะ บอกว่าสะพานขาดเนี่ยนะ แล้วมึงตอนมึงขับมึงขับมายังไง โอ้โห นี่มันอะไรกันน่ะ เซ็งเลยอ่ะ ต้องปีนเขาข้ามมาอีกฝั่ง <laughs> คงไม่ได้หรอกฮะ แล้วภูเขาขาด เออ แล้วสะพานขาดนี่มัน มันไม่เวอร์ไปหน่อยเหรอฮะ โอ้ ออกกำลังกายครับ ตอนเช้า ฮึบ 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 ตอนเช้าเป็นช่วงที่ปลอดภัยที่สุดครับ เพราะอีเจ๊จิตจะมาหาเราไม่ได้เลย โอ้ อารันวิ่งได้นานมากครับ ไม่เหนื่อยเลยเหรอ ไม่เหนื่อยเลยเหรออารัน เออ เหนื่อย แล้วต้องมาพัก มาพักบนยอดหิน มันจะได้ดูเท่หน่อย เอา หอบไหม ไม่หอบ วิ่งต่อ เอาแล้วอุปกรณ์เครื่องมืออะไรหายไปหมดอย่าบอกว่ามึงเอาไปทิ้งเหมือนตอนที่แล้วหมดแล้วนะ บอกว่ามันคงจะไม่ใช่นะฮะ ข้างหน้านี่เป็น coal mine อ๋อเป็นพิพิธภัณฑ์เหรอ เฮ้ย อะไรวะ โอ้ ตกใจ
Little by little, without realizing it,
อื ม
I'd come to believe that the story in the manuscript was coming true.
ขี้เกียจแปลว่ะ ขับรถด้วย
The current of its narrative had taken me deeper and deeper into dark waters.
การขับรถในเกมนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะ ง่ายนะฮะ
Alice had been taken from me.
ฟาคาย ก็เหมือนกันเอา
Barry was probably in jail.
เอาเกมอื่นมาปน อีก
I was a fugitive from the F B I.
เฮ้ยถนนลูกรังถนนขรุขระเหรอ
The whole world taken over by the dark presence was trying to destroy me.
ไม่เห็นจะ ขรุขระเลย ผิวเรียบ
It all felt real,
<laughs> ผิวเรียบหรือผิว ขรุขระดิไม่ใช่
but it matched a textbook case of insanity.
นี่อะไรอะ รถอะไรอะ เดี๋ยวดิ นี่รถคันนี้มันเจ๋งกว่า นี่ โอ้โห ขับได้ด้วย มันให้เลือกได้ด้วยฮะ โอ้โห Alan Wake เป็น Alan Wake เป็นกุญแจผีครับ เปิดได้ทุก เปิดได้ทุกคัน คันนี้แหละ ไม่มีใครอยู่ โดแม่ง เอ๊ะ ข้างหลังนี่มันต้องมี manuscript อยู่แน่ๆฮะ <laughs> ไม่มี โอ้ แล้วมึงสร้างมาทำไมวะเนี่ย เปลือง texture สัตว์อะ โอ้ ดูอลันหอบอลันหอบเนี่ย คันนี้แหละ เท่ดี เนี่ย โอ้โห แค่เสียงรถก็กินใจไปแล้วอะ เอาแล้วข้างหน้านี่มันทางขาดอีก ต้องไปทางนี้สินะ เฮ้ย ข้างบนมีทางขึ้น อย่าเพิ่งไป อืม เราต้องสำรวจก่อนนะครับ ถ้าเราไม่สำรวจนี่มันจะอยู่ไม่ได้ เอื้อ ที่นี่มันที่ไหนฮะ แล้วนี่มันบ้านใครกันน่ะ เออ นี่ก็มีรถอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยแพทเมน โอ้โห คุณกำลังฟัง เค บีเอฟ
I want to apologize for kind of abandoning you that
เอฟ เอ็ม อยู่นะครับกับเพลงโฟล์ซองนะครับ วันนี้ กระผมแคทเมนนะครับ จะมา เปิดเพลง
music track last night, but I was
ลูกทุ่งย้อมใจกับผู้ชมนะครับ
detained.
ไม่ใช่นะครับ
You see, I encountered a big shot G-man with an itchy trigger finger who could use a
แพทเมนนี่เป็นคนที่ เป็นเอ็น พี ซี ที่เราเจอแต่แรก เอ็น พีซี
lesson in manners and a boot in the ass.
บ้า เปล่าเป็นบอทที่เราเจอแต่แรกนะฮะ
Not necessarily in that order either.
เป็นคนดีนะฮะ เราหวังว่าจะไม่โดนไอ้เจ๊จิตเล่นด้วย
I apologize for that.
ตรงนี้มี checkpoint อะแล้วข้างล่างอะนะ มันต่อกันหรือเปล่าวะ เออ มันน่าจะต่อกันดูดิ ถ้าขับขับขับ ขับตรงนี้ก็จะขึ้นมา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  มาถึงตรงนี้ฮะ
I'm sorry if my mouth got you in trouble.
เราจะฟังแพทเมนต่อหรือหรือว่าเราขับคันนี้หรือเปล่า โอ้โหกุญแจผี โอ้ สุดยอด มีรถหลายคัน ตอนนี้มุ่งหน้าไปที่ coal mine เลยดีกว่า อย่ารอช้า ข้างๆ ไม่น่ามีอะไรมี ผมเสียวว่าผมจะพลาดอะไรไปครับ จริงๆนะ ถ้ามันตอนขับรถเงี้ย เฮล อ๋อ นึกว่า <laughs> นึกว่าบอกว่าเฮลฮิลครับ บุผา หุบเขา หุบผาอะไร หุบเขา เห็นเป็นเฮลเฉยเลย โอ้ ช่วงนี้หลอนอะ แล้วรถแม่งเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวมึงดับ เดี๋ยวมึงไปเนี่ย เฮ้ย มีรถคันใหม่ เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนครับ เฮ้ย อันนี้ อ๋อ นี่มันทาง เฮ้ย เหมือนผมเริ่มจำทางได้แล้วว่ะ มันเป็นทางเดิมที่เราเคยวิ่งมาเปล่าครับ แต่รถนี่เจ๋งว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวออกมาครับ เข้าห้องน้ำก่อน ปวด ปวดฉี่ ปวดขี้ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันครับ <laughs> ไม่ใช่ ข้างบนนี้ต้องมีอะไรอยู่แน่ๆครับ ข้างบนนี้มีมานูสคริปต์หรือเปล่าวะ ถ้าจำไม่ผิด ไม่ใช่นี่หว่า ใช่ทางเดียวกับที่เราเคยมาวะ เออ นี่ไง อ๋อ มีที่นอน
Welcome back to K B F F M.
ด้วย แล้วใครมันจะมานอน ตรงนี้วะ
Enjoyed that too. Now, Doc, you were talking about life and finding that special someone,
เอากลับมา ที่ เค บีเอฟ เอฟ เอ็ม อีกแล้วเหรอ
soulmate. Well, you were talking about that.
แต่ เค บี เอฟ นี่ย่อมา จาก Killing for
I was saying I don't play.
ไม่ใช่อันนั้นมา เค เอฟ
Well, see, to me, that's strange.
เค บี เอ ฟ นี่อะไรวะ
I always thought of you as a
กากไบฟอร์หรือเปล่า ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ เปลี่ยนคัน โหแรง โอ้โห ไม่อืดแล้วอ่ะ คันเมื่อกี้นี่มันอืดไป อืม ซิงซิงเอ้ย เกือบ เกือบชน ที่ที่ไหนกัน มันน่าลงไปสำรวจทุกที่เลยฮะ เพราะฉะนั้นนี่ คุณอย่าว่าผมเลยนะครับ ถ้าผมจะลงไปสำรวจ ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ แล้วนั่นมันโรงงานอะไรอ่ะ นั่นมันโรงงานอะไรกัน และที่นี่คือที่ไหนกันน่ะ อ๋อไปไม่ได้
I was early. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building.
I was early. I suppose meet the kidnapper at noon.
The coal mine was quiet. It was a museum now.
Main building. <laughs> เรามาออกกำลังกายตอนเช้าหน่อยครับ เออ หนึ่ง เราจะมาออกหนึ่งยกครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง ไม่ใช่ พอ ฝึกกระโดดครับ เป็นการ เป็นการฝึกการหลบหลีกขั้นที่ดี ได้ ได้ผลดีมากครับ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกกระโดดบ่อยๆครับ มึงให้กูขึ้นมา โอ้โห แม่ง เออ manuscript โอ้โห เซนดีจริง Mod on the ferry อะไร
For Mott, spying on the weather on the ferry had been a disappointment.
มี mod อยู่บนเรือหรือเปล่า
His boss had made Wake out to be something special,
Disappoint his boss has made wake out
but Mott hadn't been impressed. He'd gotten a good long
อ่านเองเหอะ เฮ้ย กระโดดลงไปแม่งเลยดีไหม ประชดชีวิต อื้อเราไปทางนี้เลยดีป่ะฮะ กระโดดลงไปแม่งเลยอะ ตายป่ะวะ ไม่น่าตายอะ ผมคิดว่ามันต้องมีทางให้เราไประหว่างทางครับ มันต้องน่าจะเลี้ยวซ้าย เชื่อผมดิ ไอ้ตรงนั้นอะมันน่าจะเป็นโคไมล์ พิพิธภัณฑ์ โอ้โห ดิฟได้ป่ะ เฮ้ย โอ้ย อ้า โอ้ แม่งรถเสียหมด นี่ไง ถึงแล้ว กูว่าแล้วไง โคไมล์จริงนะฮะ เดี๋ยวจอดรถดีๆก่อน เผื่อตอนหนีจะได้หนีสะดวกสะดวก โอเค อึ๊บ เฮ้ย โอ้โห ไอเทมนี่แย่เลย อ่านก่อน อืม อะไรวะเนี่ย โคไมย่อมาจากมันคืออะไรครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ ช่างแม่งเถอะ Manuscript ป่ะวะใช่เลย ซาร่า in the radio station เอาซาร่าอยู่ที่
With night
radio station เหรอเออใช่
drawn and the night wind blowing in through the broken studio window,
ซาร่านี่ คือตำรวจหรือเปล่าครับ
Maine stared at Sarah. The sheriff looked away. Maine's voice shook with barely controlled anger.
That's boy doing more drinking than thinking. I hope you know what you are doing, Sarah.
That boy's doing more drinking than thinking.
He's got a sickness in his eye.
I hope you know what you're doing, Sarah. He's got a sickness in his eyes.
Oh, you take my
You take my word for it.
my word for it.
He wants Wake for a reason,
He won't wake for a reason and it is not for anything good.
and it's not for anything good.
อืมประมาณว่า ผมคิดว่าซาร่าน่าจะเป็นคนดีอยู่ฮะจริงๆนะ เพราะว่าซาร่ามันช่วยบรรเทาอาการไข้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะฮะ Wake is on his way to the old Bright Falls coal mine to meet kidnapper. แล้วไอ้ kidnapper ตอนนี้มันไปรอเราอยู่ตรงไหนครับเนี่ย สักครู่นะแล้วมันเป็นรอเราอยู่ตรงไหน โอ้ เข้ามาแล้ว โอ้ ไอ้โจร ไอ้โจร ไอ้โจรลักพาตัวมึงออกมาได้แล้ว kidnapper
I didn't want to go outside.
ชัวร์เลย I didn't want go outside.
Cops had to be looking for me.
ฉันไม่ต้องการที่ จะออกไปข้างนอก เพราะว่าตำรวจกับอะไรก็อยู่อยู่ตรง นั้น
The noon sun turned the place into a sauna. The day dragged on. Different scenarios ran through my mind, ways of how I'd torture the kidnapper to get Alice back, or the different horrible things he could have done to her.
อ๋อ แล้ว แล้วตอนนี้เรามา นั่งนั่งอะไรอยู่แถวนี้เนี่ย แล้ว kidnapper ไปไหนเนี่ยไอ้ลักพาตัว
I imagined her dead. I had no way of knowing she was still alive.
ฉัน กำลังจินตนาการภาพเธอตายแล้วก็ไม่มีทางที่จะรู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่
It was killing me.
มันทำให้มันไป มันกำลังฆ่า
I was running on blind hope.
ฉัน โอ้โห เกมนี้นี่ มันสุดยอดจริงครับ
It was all a waste of time. The bastard never showed up.
เฮ้ย ตอนกลางคืนแล้วเหรอ แล้วไฟฉายกับปืนมันอยู่ไหนเนี่ยร้าน เอาเฮ้ย
Where the hell are you?
มึงอยู่ไหนไอ้เหี้ย เปลี่ยนแผน นายรู้จักเอ่อกระจกพีคอะไรหรือเปล่าอีสมันอยู่ที่ภูเขาใหญ่ทางตอนเหนือ ตอนนี้นายอยู่ไหน
I'm through being jerked around by you.
เดี๋ยวต้องการจะเห็นนายเมียนายมีชีวิตอยู่ไหมนะ ถ้านายอยากเห็นแล้วก็นายต้องเข้ามาหาฉันหรือเปล่าวะ ประมาณนั้นนะครับ
I want to talk to Alice.
มาต่อรอ ฉันต้องการคุยกับอลิส ได้สิไอฉันต้องการ manuscript นะ อย่าทำให้ฉันต้องรอนานนะเวกไม่งั้นเมียนายตายนะ
Hello? Hello? Ah!
อ๋อจะเด้อะไรเล่ขี้ลาด ไม่ใช่นะฮะ
I had to get to Mirror Peak.
อ่าไอไอพีคพีคนี่ เอ้ย อะไร อะไร เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย กูทำอะไรผิดเนี่ย
It was close, maybe closer than ever before.
ไอ้เหี้ย กูทำอะไรผิดวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้ผมแค่กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะ กระโดดนี่ตุ๊บ แล้วก็เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ฮะ โอ้แม่งเสียว เสียวทีเดียวเชียว ออกจากตึกนี้เหรอ มันจะออกได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ กระโดดไปตรงนี้ได้ปะ ประตูก็เปิดไม่ได้ แล้วกูจะไปยังไง กระโดดลงตรงนี้เปล่าวะ น่าจะใช่อ่ะ เออ เออ แต่ดีนะที่อาวุธครบอ่ะ ตรงนั้นมี flare ฮะ ผมเห็นสีส้มๆเป็นแท่ง เครื่องปั่นไฟ ลิเธียมแบตเตอรี่ เอ้ย coffee คือมูลทมอสกินกาแฟก่อนแล้วค่อยไปต่อฮะ นี่เครื่องปั่นไฟป่ะ โอ้ย ไม่ใช่เครื่องปั่นไฟครับ มันคือที่เปิด ที่เปิดอะไรสักอย่าง เปิดแล้ว เปิดแล้วไงต่อ อ่า อา อี อู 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 เก็บ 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 pick up pick up pick up ไม่ pick up วะ มึงยิงเหรอ ฮะ ไอเครื่องนี้มันเปิดตรงกลาง แล้วแล้วมีเครื่องหมายบอกระวัง caution เออ checkpoint อู้หล่น โอ้ หล่นมา สามสี่ ชั้น โอ้ พลังงานแกมมาอยู่เพียบ โอเค สำหรับ part นี้นี่คงต้องพอไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่ part หน้ากัน เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาต่อกันเลย ขอไปกินข้าวแป๊บ บ๊ายบาย